สวัสดีครับ นักศึกษาที่น่ารักทุกคน ผมอาจารย์เดวิช อมรบุญสุโข วันนี้จะมาทำขนมไทย นักศึกษาลองทายกันดูสิครับว่าเป็นขนมอะไร ลักษณะของขนมจะนึ่งจากถ้วยตะไล เมื่อนึ่งสุกแล้วจะมีรอยบุ๋มอยู่ตรงกลาง ถูกแล้วครับ นั่นก็คือขนมน้ำดอกไม้ หรือที่เราเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าขนมชักหน้า ทีนี้เรามาดูวิธีการทำเลยนะครับ เริ่มจากการนำแป้งข้าวเจ้ามาใส่อ่างผสม ตามด้วยแป้งเท้าเยม่อม นำน้ำลอยดอกมะลิมาใส่แล้วค่อยๆนวด ทำไมเราถึงเรียกขนมชนิดนี้ว่าขนมน้ำดอกไม้ เนื่องจากน้ำที่เรามาใช้จะต้องทำการลอยดอกไม้เพื่อให้มันมีความหอม เพื่อสมกับชื่อของขนมนะครับ การทำน้ำลอยดอกมะลิ เริ่มจากการเตรียมภาชนะที่มีฝาปิดมิดชิด หลังจากนั้นเราจะทำการใส่น้ำสะอาด ถ้าจะเป็นน้ำฝนจะยิ่งดีมาก เนื่องจากน้ำฝนจะเป็นน้ำที่เย็น เมื่อเราเตรียมภาชนะเสร็จแล้ว เราเทน้ำใส่ลงไป เราจะไม่เทน้ำจนเต็มภาชนะ เนื่องจากเราเทน้ำจนเต็มภาชนะ ภายในภาชนะจะไม่มีอากาศ เพื่อให้ดอกมันบาน หลังจากเราเทน้ำลงไปแล้วประมาณครึ่ง หรือเศษ3/4ของภาชนะ เราจะนำดอกมะลิที่ทำความสะอาดเรียบร้อยอย่างเบามือ แล้วนำดอกมะลิมาวางโดยให้ก้านของดอกจมลงไปในน้ำ แล้วกลีบดอกลอยอยู่บนผิวน้ำ โดยไม่มีการเรียงจนเต็มภาชนะ หลังจากนั้นปิดฝา ไม่มีการเคลื่อนย้ายภาชนะ เนื่องจากถ้าเราทำการเคลื่อนย้ายภาชนะ น้ำมันจะกระเทือมทำให้กลีบดอกมะลิมันช้ำ ทิ้งไว้1คืน หรือประมาณ 6 ชั่วโมง โดยการทำน้ำลอยดอกมะลินี้จะเริ่มทำตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกา แล้วเก็บดอกออกเวลา 6 นาฬิกา น้ำดอกลอยดอกมะลินี้ จะสามารถเก็บใช้ได้เป็นเวลาเป็นแรมเดือนครับขนมน้ำดอกไม้เมื่อเรานึ่งสุกตัวขนมจะต้องนุ่มไม่แข็งกระด้าง ขบวนการที่จะทำให้ขนมนุ่มก็คือขบวนการนี้ครับ เมื่อเรานวดใส่น้ำดอกไม้ไปแล้ว แป้งจะเริ่มจับตัวเป็นก้อน ฉะนั้นเราจะทำการนวดนานๆ เพื่อให้น้ำมันได้ซึมเข้าไปในแป้ง จะเป็นสาเหตุที่ทำให้ขนมเรานุ่มนะครับในสมัยโบราณเราจะใช้แป้งที่โม่จากข้าวเจ้า แล้วนำมาทับน้ำ ฉะนั้นถ้าเราใช้แป้งลักษณะแบบนั้นก็ไม่จำเป็นต้องนวดนาน เนื่องจากว่าจะมีน้ำที่มันยังอยู่ในเนื้อแป้ง ขั้นตอนนี้ต้องทำการนวดนานนิดนึงนะครับ เพื่อให้แป้งมันนุ่มโดยใช้เวลาประมาณ 5-10 นาทีหลังจากเราทำการนวดไปได้สักพักหนึ่ง จะมีความรู้สึกว่าแป้งมันนุ่มแล้ว เราจะเริ่มทำการใส่น้ำตาลทรายกับสลับกับน้ำลอยดอกมะลิที่เหลืออยู่นะครับเราจะนวดไปเรื่อยๆ เพื่อให้น้ำตาลกับน้ำมันเข้ากันด้วยนะครับ เราจะทำการใส่น้ำตาลทรายสลับกับน้ำลอยดอกมะลิที่เหลือทำเช่นนี้จนน้ำตาลทรายและน้ำลอยดอกมะลิหมดนะครับ เมื่อแป้งและน้ำตาลละลายดีแล้วเราจะใส่ที่เหลือทั้งหมด เมื่อเราใส่น้ำลอยดอกมะลิและน้ำตาลทรายหมดแล้วเราจะทำการคนจนน้ำตาลมาละลายตัวดี เมื่อน้ำตาลละลายตัวดีแล้วเราจะนำแป้งไปกรอง หลังจากเราทำการกรองแป้งเรียบร้อยแล้วในระหว่างที่เราจะทำการแบ่งใส่สีเราจะต้องทำการเตรียมลังถึงและเตรียมพิมพ์นะครับวันนี้พิมพ์ที่ใช้จะเป็นลักษณะถ้วยตะไลใบเล็กกับพิมพ์อลูมิเนียม นะครับ เราจะวอร์มเตาก่อน ในระหว่างที่เราวอร์มเตาให้ร้อนแล้วนึ่งพิมพ์ให้ร้อนก่อน5 นาทีเราจะนำแป้งมาแบ่งใส่สีนะครับ วันนี้เราจะทำสีขาวสีชมพู สีฟ้าสีเขียวและสีส้มนะครับโดยหยดสีลงไปในถ้วยที่เราทำการแบ่ง เล็กน้อย คนสีให้เข้ากับเนื้อแป้ง การใส่สีเราจะเริ่มจากทีละน้อยค่อยๆหาไปสีจนกว่าเราจะได้นะครับอย่าใส่ทีเดียวแล้วปริมาณสีเยอะๆถ้าสีมันเข้มแล้วจะแก้ยาก อันนี้เราก็สามารถใช้สีธรรมชาติได้นะครับโดยการใช้น้ำ แทนปริมาณน้ำลอยดอกมะลิครับแต่ถ้าเกิดคุณใช้สีธรรมชาติคุณจะต้องทำการนวด แป้ง1ส่วนต่อ1สีเพราะว่าถ้าใช้สีธรรมชาติแล้วไม่สามารถนำสีนั้นมาแบ่งไปใส่สีอื่นได้ครับ เมื่อเราทำการแบ่งใส่สีเรียบร้อยแล้วระหว่างนี้เรารอพิมพ์ที่เราทำการนึ่งให้ร้อนสาเหตุที่เรานึ่งพิมพ์ให้ร้อนก่อนเนื่องจากแป้งที่เราหยอดลงไปโดนความร้อนจากพิมพ์ก้นแป้งจะสุก พอเราปิดฝาลังถึงแรงดันไอน้ำจากฝาจะเป็นตัวที่กดให้ขนมหน้ามันบุ๋มลงไปเป็นสาเหตุที่เขาจะเรียกว่าขนมชักหน้าครับ หลังจากเราทำการแบ่งผสมสีเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะนำมานึ่ง พิมพ์เราก็จะร้อนพอดีนะครับทีนี้การใช้ลังถึงทุกครั้งที่เปิดฝาลังถึงเราจะต้องทำการเช็ดฝาลังถึงทันทีมิเช่นนั้นไอน้ำมันอาจจะหยดลงไปในถ้วยขนมได้นะครับ เราจะนำแป้งที่เราผสมสีเรียบร้อยมาหยอดก่อนหยอดเราจะต้องทำการคนเพราะแป้งข้าวเจ้ามันอาจจะตกตะกอนที่ก้นถ้วย ถ้าเกิดเรานึ่งถ้วยไม่ร้อนตอนที่ขนมมันเย็นมันอาจจะแคะยากเนื่องจากแป้งที่เราหยอดลงไปในถ้วยแล้วมันไม่มีความร้อนที่ทำให้แป้งมันสุกทันที จะเป็นสาเหตุที่ขนมมันจะติดก้นพิมพ์นะครับ เราจะทำการหยอดจนเต็มถ้วย หลังจากเราทำการหยอดจนเต็มทุกพิมพ์แล้วนะครับเราจะทำการปิดฝาแล้วทำการนึ่งประมาณ 10-12 นาที ในระหว่างที่เราหยอดให้เรารีบหยอดให้เต็มอย่าเปิดฝาทิ้งไว้นานอาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ขนมที่เรานึ่งสุกแล้วไม่เกิดรอยบุ๋ม เราจะรอประมาณ 10-12 นาทีนะครับ หลังจากเราทำการนึ่งจนครบเวลาแล้วนะครับเราจะเปิดฝาลังถึง แล้วนำขนมลงมาจากเตา ทุกครั้งที่เปิดฝาลังถึงต้องเช็ดฝาลังถึงนะครับ เราก็จะได้ขนมที่มันมีรอยบุ๋มอยู่ตรงกลางสวยงาม ขนมน้ำดอกไม้เป็นขนมที่ไม่มีส่วนผสมมากมาย บวกกับขั้นตอนการทำไม่ได้ยุ่งยากเลย ต้นทุนก็ต่ำ ผมคิดว่าน่าจะเป็นหนึ่งทางเลือกสำหรับนักศึกษาที่คิดจะสร้างรายได้และสร้างอาชีพ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ